สวัสดีครับ วันนี้ครับผม เราจะมารีวิวรถ wave 100 S นะครับ นี่ครับ ของแต่ง
Hello?
ก็มีไม่เยอะครับ งบน้อยแต่งน้อยครับผม
Hello? Hello?
นี่ครับ อย่างแรกครับ
Hello?
โช้คครับ โช้คเป็นโช้ค YS นะครับผม ตัวนี้อยู่ประมาณ960 บาทนะครับผม ก็แรงอยู่นะครับ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่แรงครับ ก็นิ่มดีครับ เด้งดีนิ่มดีครับผม ก็ส่วนล้อครับผม ส่วนล้อนี่ก็เป็นล้อของอะไรวะ ไอเบนบันไซนะครับ ของบันไซ สีส้มแสดนะครับผม ตัวนี้ก็คู่หนึ่งก็ประมาณ450 บาทนะครับผม ครับ อันนี้ครับผม มือลิงครับ เปลี่ยนมา120 บาทครับผม ตัวนี้ครับ มาดูกันต่อครับ สเตอร์ครับ สเตอร์เป็นสเตอร์34ครับ ตัวนี้ราคา220 บาทนะครับผม โซ่อีก ก็กล่อง160นะครับผม นี่ครับ พักเท้าเปลี่ยนใหม่ครับ ตรงนี้ก็ใส่ใหม่ครับผม ตรงนี้ของเดิมไม่มีครับ โช้คก็เป็นโช้ค YS นะครับผม นี่ครับ ขาตั้งครับ เป็นขาตั้งสีเรนบูครับ สายรุ้งครับผม ตัวนี้ก็170 บาทนะครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ล้อก็บอกไปแล้วนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ครับ ที่ใส่ไม้ครับ แต่ไม่ได้ใส่นะครับผม ใส่เป็นของแต่งครับนี่ครับ ตัวนี้ก็อยู่คู่หนึ่งประมาณ180 บาทนะครับ ข้างนี้ด้วยครับ นี่ครับ มาดูอ๋อลืมไปอย่างหนึ่งครับ นี่ครับ สายถักครับ สายถักน้ำมันเครื่อง ครับผม ตัวนี้อยู่ประมาณ150 บาทครับ นี่ครับ รวมน็อตสาย รูตรงนี้ก็เจาะเองครับนะครับผม ไม่ค่อยสวยครับ เจาะเองครับผม มาดูส่วนหน้าครับ ส่วนบนนะครับผม ตรงนี้ก็เบรกก็เป็นเบรกของอะไรไม่รู้นะครับ ไม่มียี่ห้อเขียนไว้ครับ นี่ครับผม ปรับได้6ระดับครับ นี่ครับ แต่ส่วนมากผมใช้เบอร์4ครับผม นี่ครับ ก็เบรกปกติครับ ปลอกแฮนด์ครับอ๋อลืมบอกราคาครับผม ตัวนี้ก็200 บาทนะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ครับผม ปลอกแฮนด์ครับ อันนี้ก็คู่หนึ่ง90 บาทครับ นี่ครับสองข้างครับ นี่ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อพัฒนาคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ